Oppo dada. ชมชเกเตปาชมอฟูปิเวสฮาบาเวียตากิตุโยจิแมปราตทาคณเรัฐทนตรีคอรมสันจอเตเลจิเมอโคลโลจาจิดาลาวิโคโลจิชิตตตาเวเลวุสพอลโกเลชมอฟูิต่าปราทาปิลาเชเวเลอาสะโคชโคเวียโคฮาบาตาปิลาเลติฮิบะขไกปกเชเวโยอยากให้วุสุพอลโกชมอฟูอาสาโคชโคตาเวีสฮบาตาสฮบาตาเล ทินหบคักขกตปีเกิุโยเจอาสาขส์ปีกิตุโยเจแม่ยกอชมาอาสาขอชกเวียปุรุทาข้หฮับกาเวียสฮับตาปีกิุโยเจยักอชมอาสาขอชกตาแลเรีขอชกขอขะเกเวตีฮัเวสสับและชมอาสาอ่าสุชกตาสุดชกขเวียฮีหังอฉบะและชมอาสาฮีชกตาเลฮีชกขอเวียตฮีบะ และชมอออาสาก็เะขอโคเวียติฮปาเวียติฮินยาบะติเกตุโยเจแชร์เลียรุสพอชมออชคเกติพาธาติเกตุวิชมอ้อผู้อรรถติพายโยยูเวลาเลงงฮะราหุยาติพาธาทุลาวิโยอบูกาเชวิลโกตาลุปีกดไลค์กดแชร์กักันตีลัสิอบูดาจจา ชมอชมเกติพาชมอพูปีเวสหบาเวียตาเกตุโยจิแมปุระตาชาคานารัฐมนตรีคอรมอสันจอเตเลจิเมอโคลโลจาจิดาลาวิอโคลโลจิชิตาตตาเวเลวุสุพอลโกเลชชมอพูติพาปุระธาปิลาเชเวเลอาสะโคชโคเวีย ขอฮาบะตาปิลาเลติฮ <the> er <ong> ิบะขะไกปิไกเชวิโยอยากให้ผสพ่อลูกชมพูอาสะขอดชะตาเวียสหบะตาอาสหบะตาเลติฮิิฮาบะขะไกปิไกตุโยเจอาสะขสปิไกตุโยเจแม่อกก็ชมพอาสะขอดชะเวียปุราทากขอฮาบะกาเวียสหบาตาปิไกตุโยเจอยากกชมอาสะขอดชะตาเลติขอดชกขะไกเวติฮาปาเวสหบะ และชาวมอาซาสุ่งที่ขาตสเควียหหางขึ้นมาและชาวมอาซาสุชกตัดและห้ขวไหาและชวมาซา ก็เฉพาะคูเวียติหับปาเวียติหินหับะปีเกิดอยู่เจเชล์เลียวู้สัพพอชมชกแกติผาถะปีเกิดดูวิชมพูออโลติพายโยยูเวลาเลงหัวราหุยาติผาถะทูลาวิโยอบูกาเชวิลโคตาลูปีกดไลค์กดแชร์กันกตลาสีอบูดาจ้า ชวมอชมเกติพาชวมอพุตพิเวสหบาเวียตาเกตุโย,ยจิแม่เปิรัตตาคานารัฐโมตรีคอรมอสันจอตเตเลจิเมอ,อโคลจาจิดาลาวิออโอโคลจิชิตาตาวิแลวุสุพอลโกเร,กเรชวมอพุติพา ปุรลัาปิลาเชวเลอาสะขอดชขอเวียขวบหับตาปิลาเลติหิบัขักายก่ปิเกเชวิโยอยากให้รู้สพโลกชมว่าผัวอาสะขอดขกตาเวียสหบะตาอ่าสหบะตาเลติหินยหบาขักายก่ปิเกตุโยเจอาสะข้าสปิไกตุโยเจแม่อยากขอชมว่อาสะขอดขกเวียปุรลัาขวบหับกาเวียสหบะตาปิไกตุโยเจอยากขอชมว่อาสะขอดขก าเลขอชก,กขอขายเวตีาปาเวสหบและชมอาสาอ่าศขอตาก,กขอเวฮีหงางาชบและชมอาสาฮีขอกกตาเลฮีขขอเวียตีฮีบและชมอาสา ก็เฉพาะควียติหับปาเวียติหินหับะปีเกิดอยู่เจทะเลเรีออวส่าห์พอชมวชกเกติผาถ้าปีเกิดดูวิชมวผูออรดิพายโยยูเวลาเลงหัวระหุยาติผาถ้าทูลาวิโยอบูกาเชวิลโคตาลูปีกดไลค์กดแชร์กันกติลาเซ